ไอ้โซบาวนะ บอยังบอกเข้าไป
ว่าวเอกครับ
เออ ไปไปปอเบาแอกนะครับนี่ครับ เมตรกว่าของเด็กหน่อย คนแลนอยู่ คนแลนนะครับ เสือสีสมนะครับ คนแลน เด็กหน่อยนะครับ มึงเบา บุญนี้ร่มไม่ค่อยมีนะครับ เสือกใส่เส้นซ้ำนี้นะครับ เสือกหน่อย ฮะ เอาหัวอันใหญ่ใส่ อันใหญ่อันใหญ่ บ่มีธนูนะครับ ใส่ไม้เอา ลมก็พอมีครับ ลองว่าวบ่เห็นไหม เอาหันละบอล ไปเสือกโซก เอ้า ขึ้นนะครับ ขึ้นตรงเลยครับ ตรงแยงอยู่ครับ เส้นนิดนึงนะครับ ว่าวบ่ค่อยพอหัวนี่ผมว่า เบาหัวครับ ว่าวเบาหัว เดี๋ยว เบาหัว เบาหัวเกม <laughs> ก็แล่นมาเศร้าแล่นเขาวะ เมื่อยเหรอ
เศร้าแล่นแล้ว
ลมบ่ค่อยมีครับ ทำใจเลย เสือกแล่นเบิดนี่ครับ ไปทำเสือก นี่ครับ
ตามตามยัง
เดี๋ยวมีโอกาสสิมาอัดอีกทีหนึ่งนะครับ มีลมดีๆก่อน เฮ้ย โซบาวก่อน เอาไข่ไป นี่ครับ ข้างหลัง หางแบบ หางถุงธรรมดา โอกาสสิแล่นตัว 3 เมตร อันถุงปูนมึงนะครับ บอกครับ เอาไปให้เลยครับ เฮ้ย
สิแล่นตอนใด
บ่แล่น ปล่อยไปมีลมกัน หางนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ